สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT 24 ชั่วโมงนะคะ ในทุกวันนี้ค่ะ เรากำลังอยู่ในยุคที่เรียกว่า disruption มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ด้วยการเข้ามาของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีพลิกโลกค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันเลยนะคะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับพันเอกดรเศรษฐพงษ์มะลิสุวรรณ ประธานกทค และรองประธานกสทช ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากำลังอยู่ในยุคที่เรียกว่า disruption นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก แต่ว่ามีเทคโนโลยีอะไรคะที่ถือได้ว่ามาเปลี่ยนโลกอยู่ในตอนนี้
จริงๆมันไม่สามารถบอกได้แค่เทคโนโลยีเดียว
ค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยเทคโนโลยีทั้ง 3-4 เทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาเจอกันพอดี มีการพัฒนาการจนทำให้เกิดประสิทธิภาพที่มันทำลายล้าง ระยะทาง สถานที่ นะครับและเวลา ที่เป็นอุปสรรคในการทำงานออกไปนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีที่เราใช้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตโดย มือถือของเรานั่นเอง
ค่ะ ซึ่งอย่างตอนนี้เนี่ยประเทศไทย 3G 4G เต็มรูปแบบกันแล้ว
ครับอันนี้แหละก็ทำให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไปนะครับวิธีการสื่อสารเมื่อก่อนเราสื่อสาร1ต่อ1ต้องยกหูคุยกันเดี๋ยวนี้เราสื่อสาร
ค่ะ
400 คนในเวลาเดียวกันในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ก็ปฏิสัมพันธ์ทาง
ค่ะ
Facebook มีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Big Data ประกอบด้วย สิ่งที่สำคัญก็คือ Data Analytics ความหมายก็คือสามารถเก็บข้อมูลในลักษณะเป็นคลาวด์ที่ไหนก็ได้ในโลกใช้ iPad ตัวเดียวพอ Connect เข้าอินเทอร์เน็ตปั๊บเราไปดึงข้อมูลที่เขาเก็บให้เราไม่รู้ที่ไหนในโลกด้วยซ้ำนะครับอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มันมาพอดีกันก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence หรือ
AI
AI นั่นเอง AI ตัวนี้ก็จะไปประกอบเข้ากับพวก Search Engine นั่งอยู่ข้างๆเราอยากรู้คนข้างๆนี้เป็นใครก็แค่ยกโทรศัพท์มาส่องหน้าเขา หน้าเขาก็ถูก search หาว่าคนนี้คือใครแถม AI ยังช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเช่นพยากรณ์อนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น หรือเรื่อง พฤติกรรมลูกค้าอะไรต่างๆเหล่านี้3เทคโนโลยีนี้รวมกันก็ถือว่าหนักหนาสาหัสในการเปลี่ยนแปลงโลกแล้วนะครับ
ค่ะ ก็แล้วเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ ที่เข้ามาเปลี่ยนโลกแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเราอย่างฉับพลันนี่มันจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้างคะ
เอาง่ายๆทุกวันนี้เราแทบจะไม่ต้องโทรศัพท์เลย เรารู้ข้อมูลข่าวสารรวดเร็วเกิดการเปลี่ยนแปลงมีการโจมตีกันมี terrorist ในต่างประเทศ เมื่อ5นาทีที่แล้วเรารู้แล้วต่างๆเหล่านี้จะทำให้เห็นว่าอัตราเร่งในการเปลี่ยนแปลงของคนมากขึ้นการส่งสินค้าไม่จำเป็นต้องส่งสินค้าเป็นกายภาพการทำธุรกรรมยิ่งหนักไปใหญ่ทำให้ภาคธุรกิจเช่นธนาคารหรือตัวกลางต่างๆถูกทำลายลงเรื่อยๆอเมริกาก็กำลังถูกบังคับให้เปลี่ยนระบบ call center เป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ในหลาย บริษัทที่กำลังจะเกิดขึ้น
ในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันเทคโนโลยีพลิกโลกแบบนี้ แล้วเราคนทั่วไปหรือว่าภาคธุรกิจเราควรจะต้องปรับตัวกันยังไงบ้างคะ
ปรับตัวนี่ก็คือการ ที่จะต้องตื่นตัวในการหาความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา ผมไปสอนหนังสือเห็นลูกศิษย์ก้ม พิมพ์ทำอะไรก็ไม่รู้นึกว่าคุยกับเพื่อนนะครับก็ถามบอก ทำไมไม่เรียนหนังสือบอกหนูเรียนค่ะอาจารย์พอดีเมื่อกี้มี keyword technical term เนี่ย keyword หนู อยากจะรู้ว่าในนี้มันเขียนว่าอะไร ก็เลยพิมพ์ นะครับอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กๆในยุคปัจจุบันเขาศึกษาหาความรู้ผ่านอาจารย์อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่อาจารย์อย่างนี้แต่เป็นอาจารย์ Google นะครับดังนั้นเองครูบาอาจารย์ก็ต้องตื่นตัวโลกเคยทำงานชิ้นหนึ่งแบบหนึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นวันแต่ในวันนี้งานชิ้นเดียวกันอาจจะเหลือแค่1นาทีทำเสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้น speed ของ การทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปชีวิตเรา
นี่แหละค่ะเราอยู่ในยุคที่ทุกคนก็ต้องปรับตัวนะคะและยังมีเรื่องที่น่าสนใจคุยกันต่อในอีกตอนต่อๆไปนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ 4G Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9